สวัสดีค่ะ พรภัทรลักษณ์อาชามณีพาดาพัฒน์ผู้ผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้แบรนด์ลิฟค่ะ ด้วยประสบการณ์ยาวนานกว่า สิบ ปีในวงการอาหารเสริม และพัฒนาสินค้าภายใต้แบรนด์ของตัวเอง อย่างสินค้าที่ได้รับการไว้วางใจมายาวนานกว่า ห้า ปีอย่าง Estella Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ ที่ครองใจผู้ใช้มายาวนาน ล่าสุดสินค้า Estella Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ เป็นสินค้าวัยทองไทยตัวแรกเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับโลกจากเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ สินค้าที่สร้างความภาคภูมิใจไม่ใช่แค่กับแบรนด์ของเราแต่ยังเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยเลย นวัตกรรมดีๆที่พรพัฒน์ออกแบบมาเพื่อส่งต่อให้กับผู้หญิงวัย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ได้มีการดูแลสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรงไปจนวันสุดท้ายของชีวิต ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา Estella Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพราะเราใส่ใจและต้องการตอบแทนลูกค้าที่ไว้วางใจสินค้าของเรา เราคัดสรรสารสกัดที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกมารวมเอาไว้ในสินค้านี้ แม้ว่าราคาสูงแค่ไหน แต่ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าดีจริงนำมาใส่ไว้ในผลิตภัณฑ์ของเรา ไม่ใช่เพียงแค่ Estella Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ สินค้าตัวอื่นๆ อย่าง Squala A plus เราก็ทำแบบนี้เช่นกันค่ะ สารสกัดที่เราเลือกใช้นะคะ มีงานวิจัยในระดับโลกเป็นสารสิทธิบัตรก็คือสารสกัดตังกุยจากเกาหลีค่ะ ตัวนี้ได้รับการันตีมายาวนานกว่า สิบ ปี สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ผ่านทั้งอย.แคนาดา อย.อเมริกา อย.เกาหลี สามารถเคลมประสิทธิภาพว่าจัดการปัญหาวัยทองได้จริง ที่สำคัญคือมันไม่เพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านม และมะเร็งมดลูกเหมือนกับฮอร์โมนทดแทน ดังนั้นไม่แปลกใจเลยค่ะที่ Estella Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ ได้รับความไว้วางใจอย่างมากมาย พี่ๆดาราหลาย ๆ ท่านก็เลือกใช้ พี่ต้อมนหทัยพิจิตตานะคะ พี่ออนออนอนงปัญญาวงศ์นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และอีกหลาย ๆ ท่านก็เลือกใช้ มาถึงวันนี้ก็เป็นเครื่องการันตีแบรนด์ได้แล้วค่ะ ถ้าไม่ดีจริงไม่ว้าวจริงแบรนด์ไม่เลือกทำแน่นอน อยากให้ผู้หญิงทุกคนดูแลตัวเองแล้วใช้ Estella Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ ช่วยดูแลเราอีกทางหนึ่งเพื่อให้เราก้าวสู่วัยทองอย่างสง่างาม เพราะเราเข้าใจผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงเข้าใจตัวเองค่ะ